คุณท็อปคะ เปิดถุง Bitkub Summit หน่อยค่ะ
โอ้นี่มาแล้ว
ใช่ ถุงที่ลูกค้าจะได้รับในงาน Bitkub Summit ค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง
โอ้ partner เยอะเลยครับปีนี้ สปอนเซอร์ ทุกคนที่มางานจะได้ถุงแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ห้าพัน คนแรกที่มา register
ห้าพันคนแรก นี่ถุงแบบนี้ นี่ voucher เยอะมาก เล่นกอล์ฟฟรี หนึ่ง ชั่วโมงดีท็อกสามสิบ นาทีนะครับ relaxation ทำหน้า สองพัน บาท ไมเกรน นวดหัว ห้าร้อย บาท มีอาริ ชุดกีฬาอีก สี่ร้อย บาท เสื้อผ้าแฟชั่นอีก ห้าร้อย บาท ไปท่องเที่ยวอีก สองร้อย บาท มีชานมไข่มุก หกสิบ บาท Skechers อีก สองร้อย บาท โอ้ มันเยอะขนาดนี้เนี่ยให้ลูกค้า สาม วัน ฟิตเนสฟรีได้อีก สาม วัน นมถั่วเหลืองฟรี ส่งถึงบ้านอีก สี่ร้อย บาท มีของกินให้ โอ้โห มีหมึกกรุบ ขอบคุณมีซันสึนะฮะทั้งเยลลี่หมึกกรุบมาหมด ครีมกันแดด ลูกอม ลิป ทาปาก ยาหม่อง โอ้มาอีกเยอะมาก โอ้โห นี่ให้ลูกค้าหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็น Passportbook ค่ะ ลูกค้าที่มาก็คือไปเล่นเรลลี่ตามฐานต่างๆ
พาสปอร์ต
แล้วก็ให้สแตมป์ครบทุกฐานน่ะแล้วไป
อ๋อ ได้อะไรครับได้อะไร
lucky draw ได้ iPhone
ไม่แจกรถเลย
ของคุณท็อป
เอา
คนอนุมัติก็คุณท็อปไงคะ
เดี๋ยวให้วูฟให้วูฟมีไหมมีไหมวูฟให้วูฟกี่อัน
ได้ มี Whoop ด้วยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ หลายรางวัลเลย มี Whoop มี iPhone อะไรอย่างเงี้ย
หลายรางวัล มีวูฟ iPhone ต้องรุ่นใหม่นะ
iPhone สิบเจ็ดสีส้ม
iPhone สิบเจ็ดสีส้ม อืมโอเค โอ้โห เอาเวอร์ชันแพงด้วยนะ
ใช่
เล่นตามฐานก็จะได้ iPhone แล้วก็ Whoop เป็นครั้งแรกที่ผมเปิดกระเป๋านะครับ Bitkub Summit Bag เห็นแล้วก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอะโอ้โห ต้องขอบคุณทีมงานจริงๆ ที่เตรียมของฟรีให้ลูกค้าเยอะขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณมากเลยครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มี Key Partner ของ Bitkub ในวันนี้ มาร่วมกันให้ของฟรีลูกค้าเต็มไปหมดนะครับ คนสำคัญ Tencent Cloud นะครับ เป็น Major Sponsor ของ Bitkub Summit ในปีนี้ แล้วก็ Partner อีกหลากหลายที่ต้องขอบคุณจริงๆ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีทุกๆ บริษัทที่อยู่บน Bitkub Bag อันนี้ แล้วเจอกันนะครับทุกคน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มทั้ง สองวันเลยครับ Bitkub Summit สองพันยี่สิบห้า มหกรรมการลงทุนสุขภาพเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ภายใต้แนวคิด Gateway to the Future เปิดประตูเทคโนโลยีและการลงทุนสู่โลกอนาคต ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ